วันนี้วันอะไรคะวันพุธ
วันนี้วันพุธ คริสต์มาสคริสต์มาสคริสต์มาส อ้าว
สวัสดีค่ะลูกค้าค้างลูกค้าไว้ว่าจะเปิดวันนี้ไม่มีเสียงนะ
ถึงหายหมดแล้วนะจ๊ะ
เสียงแหบๆนิดนึง แต่จะพยายาม
เอามากันเลยนะจ๊ะ นะ ไปอะไรจ๊ะไปหัวเสือครับผม
ไหมพรมคริสต์มาสนะคะลูกค้าลมหนาวหนาวมาแล้วนะ
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย นี่สวย
ฟังยากนิดนึงนะลูกค้าแต่พยายาม
โอ้ไม่คิดเลย นี่
จะพยายามนะรุ่นนี้คือผ้าใหม่มาก ป้ายหัวเสือนี้รีวิวเป็นรอบที่2แล้วนะคะ
สามแล้วเว้ย
หัวเสือนะ
หัวเสือสามแล้ว
อันมันกุหลาบ
กุหลาบ
เนาะลูกค้าใช่ปะ
หัวสาม สาม
จำไม่ได้อะเปิดบ่อยมาก ปีนี้ราคาแรงมากลูกค้าแต่ว่าสวยกริบแน่นอนกรมอุตุเขาออกมาบอกแล้วนะว่า สิ้นเดือนนี้หนาวมาก
หิมะตก
แม่เอาไปขายเลย ด่วน
นี่สวย
ปีนี้ของไม่เยอะเหมือนทุกปีนะ ราคามันสูงด้วย แต่สวยนะคะสาม
ใหม่
วันนี้รีวิวอะไรบ้างคะ
มิติ วันนี้นะเดี๋ยวจะมีตัวคาปินะคะป้ายใหม่ป้ายนกแล้วก็ คริสต์มาสแล้วก็กางเกงสกอตบนลายจะจัดโปรโมชั่น2ลูกลด500ให้นะคะโปรโมชั่นจะกลับมา อยากดูอะไรก็พิมพ์มาเลยค่ะว่าตอนนี้
อ่ะ ไปนี่พี่
คือหายไปหลายวันแล้วก็นึกไม่ออกว่าจะรีวิวอะไรดีเนาะ นึกไม่ออกเลยแต่ว่าจะทยอย
โอเค
รีวิวงานหน้าหนาวให้ทุกวันเพราะงาน item หน้าหนาวจริงๆตอนนี้คือเข้ามาหมดแล้วแหละพี่ทุกตัว
ทอนี่งานทอนะ
เข้ามาทุกตัวนี่น้องหมาลูกค้าน่ารักมาก น่ารักมาก เป็นแบบมิติเลย
เนี่ย
นะลูกค้า
สวยมากไม่กิ๊บ
รีวิวแฟชั่นขาวให้หน่อย
เสื้อขาวใช่ไหม นิ้มตัวนี้มีป้ายแดงมาด้วยนะแม่
ไม่ทันห่อหรอก
ใช่ มีกี่ลูกไม่รู้
4-5 ลูก
เสื้อขาวป้ายแดงขายดีมากราคา2,900 ลูกค้าดูไปก่อนนะอันนี้ป้ายหัวเสือ เดี๋ยวโชว์ให้ดูทุกตัวเลยใครเอาอะไรก็แจ้งมานะคะลูกรีวิวส่งฟรีให้เหมือนเดิม งานปักงานทองงานแลนะคะลูกค้าลุ้นเอาในกระสอบเพราะเราไม่รู้ว่ามันออกอะไรบ้างนะลูกค้านะ
แขวน
อ้าวลืมแขวน เนี่ยแต่ว่าผ้าใหม่ค่ะกระสอบหนึ่งก็ประมาณ100ตัวแล้วแต่
นี่สวย โอ้สวยมาก
ปนกั๊กปนแขนยาวปนสวมปนผ่าหน้าอันนี้เราบอกไม่ได้นะว่ามันจะปนอะไรบ้างแต่ว่ามันก็จะคละคละมานะคะ เป็นแบบทรงสเวตเตอร์อย่างเงี้ยขายดีนะลูกค้า
ไปจะถึงหน้าหนาวแล้วนะลูกค้า
เขาออกมาแล้วว่าปีนี้น่าแค่สิ้นเดือนเนี้ยน่าจะมีแบบ10กว่าองศาเนาะลูกค้า
ใช่หนาว
10กว่าองศางานผ้าใหม่แล้วนะเนี่ย
อยากให้ หนาวนานๆนะพี่
ปีนี้หนาวนานแล้วหนาวมาก
ดู
งานแล้วลูกค้าต้องลุ้นเอาเลยนะเพราะว่าบอกไม่ได้เลยว่ามันจะออกอะไรบ้าง
สดมากดูดิ
ปีนี้คริสต์มาสเรามีหลายป้ายเลยนะคะพรุ่งนี้จะมีข้าวคริสต์มาสด้วยเหมือนกันเดี๋ยวไว้มาโชว์เอาวันนี้โชว์งานนี้ก่อนไม่น่ารัก อันนี้กัก มันจะมีทั้งกักทั้งสวมนะคะแล้วก็เป็นทรงแบบสวมคาร์ดิแกนเนาะมีหลายอย่างปนๆกันไปในกระสอบ
นี่สวยมาก
รายการมีลง200 200ต่อเนื่องทุกวันนะโทษฐานที่เราหยุดมา3วันนะคะพรุ่งนี้เราก็จะลงอีก200เหมือนเดิม ลงเอาให้ตายไปเลย
ตายไปข้างหนึ่ง
เอาให้ตายไปเลย ลง200 200ทุกวันอย่างเงี้ยอาทิตย์เนี้ย
สวยนะเนี่ย
เปิดเสื้อแฟชั่นขาวหน่อยจ้า
ได้เลยอุ้ยเจอแม่เจอหนึ่ง เนี่ยมันจะแบบอย่างเงี้ยอยู่ไหนไม่รู้อะคือพี่ต้องแบบเป็นลุ้นเอานะแต่มันมีอยู่แล้วละปนในกระสอบกูกระดุมเริ่มเทิมเลย
ต่อหนึ่งตัว น่ารัก
อันนี้งานทอค่ะทอแขน อันนี้แขนเอ้ยแขนนี้แบบปุ่มๆอย่างนี้ด้วยน่ารักมากรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะพี่นะ
นี่คอสองตัวแล้ว นี่คอ สวย
อันนี้กระดุมน่ารักมากแล้วก็มีกิมมิคที่กระดุมด้วย
ข้างในที่คนไม่ต้องเปิดก็ได้
น่ารัก
ผมนี่พออีกอะ
เป็นทอ เอ้า มาอีกแล้วอันนี้แขวนให้หน่อย อันนี้ก็ทอ
สวยสวย
ไอ้อย่างเงี้ยลูกค้าต้องลุ้นเอานะเพราะเราบอกไม่ได้จริงๆว่า มันจะออกกระสอบไหนหรือว่าออกลูกไหนอ่ะมันอยู่ข้างในอ่ะพี่เห็นหนูเปิดอ่ะหนูก็ไม่ได้เห็นตั้งแต่แรกเลยนะ
มันรู้ลูกไหน มันก็สุ่มเอา
มันอยู่ข้างในนะคะเราจะไม่เห็นเลย
นี่สวยมาก
เมื่อกี้คาร์ดิแกนเลยอันนี้เป็นทรงสเวตเตอร์ น้องน่ารักมากน้องน่ารักมากน้องหมีค่ะ
นี่น่ารักว่ะนี่
ใส่ได้ทั้งชายหญิงนะคะลูกค้าทรงพวกเนี้ยผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้น้องเขาน่ารักมีปักน่ารักมาก ของ LLB นะเมื่อกี้
อ่านไม่ออกอ่านไว้ก่อน มิกกี้เมาส์
มิกกี้ป้ายดิสนีย์ป่ะ
ดิสนีย์
ป้ายดิสนีย์ค่ะอันนี้น่ารัก
นี่น่ารัก
นี่ก็น่ารักไม่ติดกระดุมนะแม่นะขี้เกียจ
นี่ก็น่ารักพี่
เสียงไม่มีแรงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ น่ารักมาก ส่วนตัวชอบสีดำเพราะว่า น้องว่ามันแบบขับผิวเราดีนะ สีดำอะ
ครับ
เข้ากับเสื้อผ้าง่ายอันนี้แบบมินิมอลน่ารักหวานๆค่ะหวานๆใครเอาบอกแล้วลูกรีวิวเดี๋ยวจะลั่นรีวิวทุกวัน
ราคาเท่าไหร่คะ
5,900 ค่ะลูกรีวิวส่งฟรีนะลูกค้ารับหลายกระสอบแจ้งได้เลย เดี๋ยวน้องจะทำราคาส่งให้
ลูกค้าตั้งใจฟังหน่อยนะครับ
ฟังรู้เรื่องใช่ไหมคะ ส่งค่ะ แซวเหรอ ไม่กล้าพูดเลยนี้
พาหัวไม่หล่นมา
หยอก หยอกหยอกเอ้ากลัวรู้ที
เนี่ยให้ดูน่ารักมีแซนตาลีน่าใช่ไหม เอลเหรอเอล แขนก็เป็นแขนกระดิ่งด้วยน่ารักน้องเสือ
นี่เหมาน่ารัก
เนี่ยทรงเดทอย่างนี้ก็มีจ้ะพี่ อันนี้ไปเลย งานประมาณนี้ค่ะพี่โดยรวมทุกๆกระสอบมันก็จะออกประมาณเนี้ยแต่เป็นป้ายที่เราขายอยู่แล้วนะบ่อยๆทุกทีงานแบบป้ายเดิมๆก็ยังมีอยู่นะคะ อันนี้ถ้าเป็นป้ายหัวเนี่ยรีวิวรอบ2ละ น่ารักมาก รักมาก แบรนด์ไม่ต้องไปดูละลูกค้าเอาสวยไว้ก่อน ขายได้แน่นอนปีนี้ลูกค้าหนาวจัดแล้วก็มันเป็นที่นิยมนะลูกค้างานเขาน่ารัก
ประหลัดบอกด้วย
เนี่ยน่ารักทั้งต้นเลยตัวนี้มีไฟค่ะ ไฟอยู่ไหน ไฟเขาใส่ งานส่วนใหญ่เขาจะทำกระเป๋าให้ใส่ไฟแปลว่าพี่สามารถเปลี่ยนฐานได้
นี่สวยมาก
ต้องไม่หาต่อเอาเปิดไฟเนี่ยจะมีหมุดไฟขึ้นมานะคะ
อะไรนะตัว
เนี่ยมีหมุดไฟอย่างเงี้ยหัวไฟ เห็นหัวไฟไหมคะ จะมีที่ต้นหมดเลย เนี่ยเขาจะติดไฟติดไฟติดไฟ กลางคืนก็จะเห็นเป็นแบบไฟเนาะ น้องน่ารักมาก นี่ มารีวิวจากหนึ่งกระสอบเราโชว์ให้ดูทุกตัวนะคะลูกรีวิวพี่ได้ทุกตัวเลยจะเอากระสอบใหม่ก็ได้หรือจะเอากระสอบนี้ก็ได้ ใครรับเยอะก็แจ้งนะคะลูกค้ามาเหมาที่หน้าร้านได้นะ ตอนนี้น่าจะมีรวมๆ300กว่าลูกได้แล้ว
ใหม่มากนะเนี่ยดู
ผ้าใหม่ ผ้าใหม่ ผ้าใหม่ผ้าสวยอันนี้ 21 ถ้า 21 มือหนึ่งตัวนี้ก็จะประมาณ1,100ถ้าจำราคาไม่ผิดนะพี่ ส่วนใหญ่อะ 21 หรือ H&M ก็จะขายประมาณ1,100ตัวละพันตัวละพัน
ใช่อยู่แล้วคุณ
มือหนึ่งอะนะหมายถึงมือหนึ่ง งานแบบไม่มีอะไรเลยอะ
อย่างนี้ไม่ตังก็300-400สวย
อุ้ย เหมือนงานทอใช่ ลูกค้าน่ารักมากมันต้องติดกระดุมนะลูกค้าถึงจะเห็นทรงเนาะ
น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวน้องไม่ได้ติดนะน้องเสียเวลา
เพนกวินจักรพรรดิแก
มันต้องรีดเลี่ยมหน่อยนะพี่เห็นทรงนะ
นี่น่ารัก
อะไร
สามมิติน่ารัก
แอบเห็นอะไรหายไปไหนแล้ววะ
อะไรพี่
แอบเห็นอะไรแหลมๆมาไม่รู้
นี่ไงสวยพี่
อันนี้สามมิติ นี่หรอใช่เปล่า
นี่ ใช่
แม่ เนี่ยน่าร
อันันี้ทออันนี้ก็ทอ
ก อันนี้งานทอ เอาเหมือนกัน
โฮโลวีน
ใช่
ฮาโลวีน
ทอฮาโลวีนทับทองน่ารักมากอันนี้งานทอค่ะ
ทอน่ารัก
ทอน่ารักเชียว เนาะ เอาไหม
โอ้โห
เอาลูกรีวิวไหม
ดูปากสมาธิก็น่ารักดู
งานทอลูกค้าต้องลุ้นเอาจริงๆนะเพราะว่ามันบอกไม่ได้เลยว่ามันจะมีเยอะไม่เยอะแต่งานเขาสวยงานพวกนี้คือพี่ไม่ต้องซีเรียสเลย ใส่ได้ตลอด เอาอย่างเงี้ยพี่ไปใส่กับเชิ้ตขาวเนี่ยน่ารักมาก
สเตอร์
ผ้าใหม่ ผ้าใหม่มาก
นี่ไม่กิ๊บเลย ไม่กิ๊บ แดงแบบแดง
ผ้าใหม่
ทำเลย ลูกค้าดูก่อนนี่
งานสวยนะ ไหมพรมคริสต์มาสนะลูกค้าดูดิ
แฟนเยอะแล้วพอ
เนี่ยมีตุงมีติ้งมีอะไรอย่างเงี้ยด้วย เนาะ งานเขาน่ารัก ถ้ารีดเรียบก่อนต้องรีดให้เรียบก่อนถึงจะเห็นทรง เอาลูกรีวิวบอกนะลูกค้าวันนี้ไม่ค่อยมีเสียงจริงๆเลยไม่รู้จะโวยวายยังไงเลยทุกทีต้องแบบ สายโวยวายเนาะ โวยวายไม่ไหวแล้ววันนี้ จะรีวิวหรือส่งลูกเขา <laughs> เนี่ยตอนนี้เป็นกั๊กเนี่ยมันจะรวมๆค่ะกั๊กสวมคาร์ดิแกนอย่างเงี้ยผ่าหน้า รวมๆกัน
พอไปฟังนู้นเลย ฟังเต็มแล้ว
น่ารักมาก
แฟนเยอะไม่สวย
ทรงหวานๆอย่างนี้ก็มีลูกค้า วันนี้เรามีร่วม10ป้ายแล้วนะตอนนี้ มาเลยของทยอยเข้ามาแบบมาแล้วล้นแล้ว ลูกค้ามาเลือกกระสอบที่หน้าร้านได้นะ
นี่วินเทจน่ารักมาก
กักออกหลายตัวเหมือนกันนะ นี่อะไรอะพับเลยอะสวยใช่อันนี้คุณผู้ชายใส่ยังหล่อ ยังหล่อบางคนไม่ชอบลายเยอะ ก็จะเป็นลายเบาๆก็มี
นี่เบาๆ
เบา แล้วแต่บางคนชอบแบบชอบเยอะชอบน้อยเนอะลูกค้าเนาะ คุณผู้ชายใส่ได้อย่างเงี้ย หล่อ
ผู้หญิงใจน่ารัก
มีแก็บบอก
โอ้โห ทำน่ารัก
ใส่คุณผู้ชาย สาวๆเป็นทรง oversize ก็ได้เรียบๆ
มีไฟด้วย
มีหมวกกระตุ้งกระติ้ง มีไฟหลายตัวมีไฟค่ะพี่เอาแขวนไม่หมดหรอก
ไฟด้วย
นะตบด้วยตัวสุดท้ายขอป้ายด้วยครับผม
มีกี่ตัว
ประมาณ100ค่ะพี่จำนวนขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าต้องขอโทษด้วยวันนี้ น้องไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ พยายามอยากจะไลฟ์อันนี้ค้างไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วเฟซมันมีปัญหานะพี่นะไปไม่ได้ป้ายหัวเสือนะคะงานทอพวกนี้งานแลอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าต้องลุ้นเอาเนาะอันนี้น้องแขวนไม่หมด เนี่ยน่ารักมาก
สวย
รับลูกรีวิวก็แจ้งได้เลยนะคะ
ตัวนี้ไม่ตังค์เราพันกว่านะ
น่ารักมาก อ่ะโอเค <coughs>